ครับ สวัสดีครับ ผมครูเปานะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำในส่วนของการเรียนกีตาร์ออนไลน์นะครับ แล้วก็เรียนฟรี เรียนจากผ่านทางช่อง YouTube นะครับ ก็ก่อนอื่นเนี่ยอยากจะแนะนำตัวเองนะครับว่าผมเนี่ยเป็นใครอะไรยังไงทำไมถึงมาทำช่องเหล่านี้ ก็คือผมนะครับก็เป็นครูสอนดนตรีคนหนึ่งนะครับ ผมสอนกีตาร์อยู่แล้วจากประสบการณ์ที่สอนมาเป็น สิบ ปีนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าในช่วงโควิดที่ผ่านมาในช่วงที่เราต้องอยู่บ้านกันนะครับ ก็เลยอยากจะทำเป็นคอร์สที่รู้สึกว่าเป็นประโยชน์กับคนที่อยากเล่นกีตาร์นะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในวัยไหน เคยฝึกกีตาร์มาก่อน หรือไม่เคยฝึกกีตาร์นะครับก็หวังว่าคลิปเหล่านี้ที่ผมทำเป็น อี พี ต่างๆนะครับ จะมีประโยชน์ ซึ่งมีมีทั้งหมด สิบสอง อี พี นะครับ ในช่วงแรกนะครับ จริงๆมันจะมีมากกว่านั้น แต่ตอนนี้ก็ถ่ายทำและตัดต่อมาเสร็จแล้วนะครับ ก็ฝากเข้าไปดูแล้วก็ติชมนะครับ เดี๋ยวก็จะมีเพลงนะครับต่างๆที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับสำหรับเพลงนะครับก็สามารถแนะนำเข้ามาได้นะครับ ว่าอยากให้ทางเราสอนเพลงอะไร อยากให้ครูสอนเพลงอะไรนะครับ ก็เราจะสอนให้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมีกลุ่มปิดนะครับ ที่จะเชิญนักเรียนเข้าไปในนั้นเพื่อที่จะสามารถตรวจการบ้านหรืออะไรเหล่านี้ได้นะครับว่ายังไงติดตามช่อง Facebook ของเราเอาไว้นะครับ ก็จะมีทั้งสาระและก็บันเทิงนะครับ จะมีทั้งในการสอนกีตาร์จะมีทั้งเป็นการ cover เพลงนะครับ ให้ได้ฟัง แล้วก็มีในส่วนของรีวิวเครื่องดนตรีต่างๆนะครับ ช่องนี้ก็จะเป็นช่องที่เป็นสาระความรู้นะครับ แล้วก็ความบันเทิงนะครับ อ่าทีนี้การเรียนที่จะเรียนให้ได้ผลนะครับ ก็จะต้องฝึกนะครับ ฝึกดูแล้วก็ฝึกดูหลายๆรอบนะครับ แล้วก็ฝึกฝึกไปเรื่อยๆนะครับ อย่าหยุดที่จะ ฝึกนะครับ แล้วก็ทางลัดไม่มีนะครับ ก็เมื่อในวิดีโอที่ผมสอนในนี้ก็เหมือนกับที่ผมสอน แล้วก็ได้เก็บตังค์นะครับ นักเรียนก็อันนี้ไม่ได้เก็บตังค์ใครนะครับ แล้วก็ฟรี แล้วก็ อยากจะขอแค่ไลค์แล้วก็แชร์ แล้วก็ฝากช่อง SMS Music นะครับ ไว้ในดวงใจด้วยนะครับ ผมก็ตั้งใจสอนตั้งใจทำสำหรับตัวผมเองนะครับ ก็เรียนจบที่ประเทศอเมริกามานะครับ ทางด้าน Church Music หรือว่าเป็นทางด้าน Contemporary Music ที่เรารู้จักนะครับ ก็เป็นดนตรีร่วมสมัย แล้วก็แน่นอนว่าไม่ว่าจะเรียนในเป็นเพลงที่อยู่ในโบสถ์หรือเพลงทั่วๆไปนะครับ ก็สามารถใช้ได้เหมือนเหมือนกันนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ Subscribe นะครับใน YouTube นะครับ แล้วก็กดไลค์กดติดตามช่องของเราไว้นะครับ แต่มีความรู้ดีๆนะครับ จะมาแบ่งปัน จะไม่ใช่แค่กีตาร์อย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวจะมีคลาสร้องเพลงสอนเล่นเบสสอนเล่นคีย์บอร์ดสอนเล่นเปียโนเหล่านี้นะครับ ที่กำลังจะมาเรื่อยๆ แต่กำลังอยู่ในช่วงที่ถ่ายทำและตัดต่อนะครับ ตอนนี้กีตาร์เบื้องต้นเสร็จแล้วนะครับ ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ